โอเค สวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Counter Strike CS:GO
โอ้ยโอ้ยเมาส์เมาส์โอ้ย
โอเค วันนี้ มีคนไทยรับเชิญใช่ไหม ปกติไม่เรียกแขกไง มีอาบังรับเชิญนะวันนี้
<laughs>
พี่โรส
อะไรวะ
พี่ Karan Rose
เย้สวัสดีค่ะ
ห่างหายไปนานมาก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 เลยมาพี่ไปเอาปืนกัน
ปืนอยู่ข้างบนเหรอ
เออ
นี่เราเล่นแมปอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเอาจริง
โหล
พี่ไม่นำนะ <laughs> กลัว
ด ไว้นานมาก
อุ้ยโอ้โห <laughs> มีพลังงานบางอย่าง
<laughs> เก้าอี้มันรุนแรงกว่าเลย เดินทีนี่มันแบบปลิว
เอ้ยห้องข้างขวาห้องอะไรวะน่ะ
ฮะ
ข้างบนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเนี่ยมีปืนได้เก็บไปยังไง
โห เอาปืนนี้ดีกว่า
เออปืนนี้มันปืนเสียตังค์มันเป็นด่านยิงอ่ะพี่ เออ
เอาเลยไง ปัญหาชีวิตอีกอะ งอเก่งแต่กระบอด
เฮ้ยมีปืน M4 จุกเอาวะ
เออ ต้องเอาแล้ว M4
เอากูขึ้นผิดด้านเฉย
เอา <laughs> คนข้างหลังแล้วจะโผล่ไงวะเอาผิดด้าน
เน็ต ให้ทำเลยวะ
ไอ้ห่า
ขึ้นมาไปทางนี้ต่อเนี่ยนี่ไม่แน่ใจละ
เฮ้ย ด่านสวย
อันนี้อะไรอ่ะ
มันจะเคลื่อนไปใช่ไหม
มันให้ใส่เหรียญไหมตรงกลางเนี่ยเอาเหรียญมาหยอดกดตู้
เอาแล้วเหรียญอยู่ไหน
อ้าว
เอ้า
เอ้า
ต้องกด2คนเหรอ
ประตูปิดเฉยอันนี้เป็น
ไม่บอกก่อนเลยโห
ต้องเป็นเสียงเพลง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนั่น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 
อ๋อ
คนหนึ่งค่ะ
ยิงดิพี่ ยิงดิ
คนหนึ่งค่ะ อยู่ไหนวะ
เรารออยู่อ่ะมันยิงลำบากอ่ะ
เออ เอ้ยเอ้ยโอ้โห
อันนี้ถึงแล้วลงดิพี่โอ้โห
เอาไม่ให้เวลากูยิงเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเสียงเพลงแม่งดังที่หายเลย ตั้งค่าเสียง
Checkpoint โอ้โห
ไม่ใช่
เพิ่งสังเกตเลือด โอ้โห นี่กูสู้กับ
อะไร
The Flash อยู่เหรอ <laughs> ทำไมเลือดมันเยอะอะไรกันอะเนี่ย
อ่ะ The Flat
เออใช่พี่สู้กับอุ๊ยอะไร
เฮ้ย นี่ไงเฮ้ย
อุ้ย
เหมือนมาเหมือนแบบสปาวมาให้โดนยิงเล่นอย่างเดียว อะไรอะแพน C4
อ้าว อ้าวทำไมเขาตายกันเยอะแยะ
ไม่รู้
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
ระเบิดได้ด้วยเหรอ
ระเบิดปะวะ
พี่เพิ่งวางไปเนี่ย
อ๋อต้องแปะสองข้างเปล่านี่ไง
แล้วมันจะตู้มไหมเนี่ย
รอต่อไป
งงอ่ะ มันไม่มีคำสั่งบอกให้ด้วยนะ อุ้ย
เอ้า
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 เอ้า เอาสโลภาพเลยนะ
ยิงค่ะยิง
เฮ้ยมันออกมาแล้วพี่
เออเอ้ยข้างบนข้างบนเห็นอยู่ กดจะเปิดได้ก็เปิดได้ค่ะเกมนี้ ไอ้
มันต้องเอาไปติดข้างๆอีกอันหนึ่งอ่ะ
นี่กูต้องกด E ตลอดเวลาแล้วมั้งดูท่า
เนี่ยมันต้องเอามาติดตรงนี้อีกอันหนึ่ง
เอ้าไอ้เวน
แต่เมื่อกี้เราไม่รู้ไง แม่งกดส้นตีนกูก็เดินโง่ได้งานนะโถ
เออ
แม่งเอ้ย
ไอ้บ้า อะไรเนี่ยคือตอนนี้ต้องกด E ตลอดเวลาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหต่อหน้าต่อตา <laughs> ไอ้เยโดมีลูกซองว่ะ
เดี๋ยวพี่ขอขึ้นไปดูข้างบนก่อน
มีลูกซองว่ะพี่ ไม่เอาอ่ะ
เอาเลยอ้าว
ข้างบนนี่มีอะไร
มีปืนพกคู่ อ่ะ
มีใจมีทางนะ
เฮ้ย ได้ยินปะ <laughs> นู่น
<laughs> มีใจมีทาง พี่เยโด
เฮ้ยอาร์คต้องมา แล้วนี่อะไรเนี่ย เอา
กดดิ
เฮ้ย มันอ๋อมาจากข้างบน
กำลังลงกำลังลงใจเย็น
ด่านหอยแหกเลยก็ไม่รู้
จะติดลิฟต์หรือไม่ติดก็ได้นะเดี๋ยวรอดู
ต้องกดด้วยนะ โอ้ยตัวสั่นตัวสั่นสงสัยเครียด เฮ้ย ถึงแล้ววะ
ขาดของของขาดของขาด
ถึงแล้ว
โอ้นี่มันคลังแสง checkpoint ด้วยโหระเบิดแฟลชแม่งเยอะมากเลยเอาไป
นี่ Desert
ข่าวโบ๊ะ <laughs>
ไปเลย ต้องติดอีกแล้วโอ้ย เป็นไง กูนี่พบแสงสว่างเลย
นี่ เอาเฮียมันติดมันไอ้
เอ้ย
ต
โอู้โหเยอะ
ม slow motion เอาเฮียกระสุนหมดเอาโอ้ขอบคุณหลายๆ
เอา <laughs> อะไรเนี่ยเทคไป
แป้นนะ
ด่านมาโอเคอุ้ย
เป็นแปรน ไปไหนต่อวะ
<laughs> กระสุนนี้ไม่คิดจะเติมให้ด้วยนะ
อู้เยอะแค่100 นัด
โอ้ย มันไปไหนต่อวะเนี่ย
นั่นนี่ไปไหนต่อวะ
ลองหาก่อนมีที่ติดระเบิดหรือเปล่า <laughs> ไม่ไว้ใจ
เผื่อจะทะลุไปอีกด้านหนึ่งไง
เออไม่ไว้ใจไปขึ้นลิฟต์เหรอ
น่าจะใช่แหละ กดลิฟต์อีกรอบ
เออ น่าจะไปอีกชั้นหนึ่งละมั้ง
อันนี้มันให้ลงข้างล่างอะ แหม่เกือบหลบไม่ทันกำลังโอ้ย
<laughs> โอ้ ย
โอ้ยอ้าวเฮียตาย
ไอ้เหี้ย โอ้
เหมือนกวนสตีน
แล้วกูจะไปรู้เหรอว่ากูต้องตายเนี่ย
โอ้โห ปืนกูหายหมดเลยเอาอยู่นี่ได้แล้ว
ดีนะไม่ได้เล่นแฟลชเยอะเอาละให้กูลงอย่างอ๋อบันไดนั่นน่ะซ้ายมือ
ใคร ต้องโดดแบบปีฮอปไว้พี่โดดแบบโดดข้างๆอ่ะพี่รู้จักมันแบบข้างๆอ่ะ
เอาเลยโชว์เลยอะ ได้โชว์เลย
แฟบ
โอ้โหไอ้เสร็จ ไปยังอะไปแล้วใช่ไหม
โดดลงมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ
เอา
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งกูไม่ยอมตก <laughs> ขึ้นข้างบนหรือเปล่า
ข้างล่างนี่มันจะขึ้นไปข้างบนทำไมอะ
<laughs> ไปดิ
เอาตายหาแล้วเอาปืนแทงตูด
โอ้ย
โอ้โห
โหทำไมมันจ้าอย่างเงี้ย
ไฟแม่งแสบลูกตามากมันลงทางไหนวะ
โอ้ย เอ้ยต้องลงไปอีกเปล่าเอาทางไหนมาเนี่ย
มองไม่เห็นทาง
ต้องติดระเบิดปะ
เออว่ะต้องขึ้นข้างบนปะ น่าใช่แหละ
อ้าว อ้าว
ลองดูก่อน
<laughs>
เออใช่
อุ้ย ตกใจ
โกโก้
อ๋อ ต้องยิงใช่ไหมอ้า
เอ้าแล้วจะโดดลงมาทำไมอีกล่ะ <laughs> ปัญหาเยอะเอ้า
อ้า
คือแบบคือไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> คือไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ชีวิต
ต้องเข้าใจต้องเข้าใจคนกระโดดไม่เก่ง ไอ้เชี่ย
ไม่แค่ขึ้นเดินขึ้นมาให้มันสุดๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาได้นะเอา
อ่ะอ่ะอุ้ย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 
เดินขึ้นมาเออแค่นั้นแหละมันยากตรงไหนเนี่ย นี่อะไรวะ
นี่ขึ้นทางนี้
ชมวิวเฉยๆ
โอ้ยโอ้
อะไรมันไปกดอะไรมั่วซั่วอีก
ย โอ้โหคืออะไรเนี่ย
อันนี้ก็กดซะหมดเลย
มันให้เราเหยียบทุกอันเหรอ
อะไรอ่ะ
เอ้ยนี่เอ้ยมันคืออะไรอ่ะ กดปุ่มเหรอ
ต้องหาปุ่มกด หรือเปล่าอุ้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหกูเข้าใจแล้ว
ตายไหม
<laughs> พี่เข้าใจแล้ว
มันให้ไปทางไหนอ่ะ
เออพี่เข้าใจว่าเมื่อกี้พอเรากดปุ่มผิดมันจะกระเด้งหรือเปล่าวะ
อุ้ย มีออฟ เหรอ
ใช่ไหมเมื่อกี้สตางค์กดปุ่มไหนมันกระเด้งขึ้นไปเลย
ไม่รู้
ไอ้บ้า <laughs> เมื่อกี้กระเด้งไปหนักมากเลยนะ
ไหนลองทีดิ
หรือมันต้องกระเด้งไปที่อื่น เมื่อกี้สตางค์กดปุ่มอะไรวะ
เนี่ย เอาไม่กดแล้วอ่ะ
อ้าว ผิดอันป่ะ
กดไม่ได้แล้วมันกดอันนี้แหละ
อ๋อคือนี่สตางค์ขึ้นมาอยู่บนนี้เว้ยแล้วเราค่อยกดพร้อมแล้วค่อยกด
โก้
โอ
โดดลงน้้ำ ลงน้ำ
เออ
ให้มันได้อย่างนี้ดิ
มา
แสดงว่าที่ผ่านมานี่
นี่อะไรเนี่ย KNN 5โอ้ย
อะไร
เฮ้ยทำไมมันดูน่ากลัววะ ไปดิ
ไม่รู้อ่ะรัสเซียด้วยเฮ้ยยิงมาจากไหนวะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนวะ โอ้โห
เอ้า อยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะ
<laughs> อยู่ไหนวะ เฮ้ย
มันยิงมาจากต้นไม้อะในต้นไม้
อุ้ย โอ้โหมองไม่เห็นว่ะ
มองไม่เห็นอย่างเงี้ยเนี่ย
อุ้ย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 ใจเย็นโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว
อือฮือ รอมัน
ตัวเองอยู่ไหนเขามองไม่เห็นเลยเออ
วิ่งฝ่าไปเลยปะล่ะ
โอ้โหมันลงมาข้างล่างเลยเหรอ
วิ่งฝ่าไปเลย
เฮ้ยบอทเถื่อนว่ะ
บอทโหดบอทโหด เออ ให้โอกาสกูยิงบ้างก็ได้ไอชิบหาย
อู้
อยู่ไหนวะ
ไอ้ห่าเอ้ยมึงอยู่ไหนของมึงวะ
มึงเห็นกูไม่เห็นนี่ไอ้เชี่ย
เออ
เออเอ้ายังมีอีกวะ
ไปแล้ว
เออวิ่งไปเถอะ ต้องวิ่งแล้วกูขี้เกียจยิงกับมึงแล้ว ชิบหาย โอ้
ฮึบ
แม่งไม่แปลกใจทำไมกำบังมันถึงเยอะ
เออ
เออ ให้มันตายทีเดียว
อ๋อสตังค์พี่รู้แล้วเราต้องวิ่งให้มันอยู่ข้างๆกำบังเข้าไว้เว้ยฮึบ อ๋อสัตว์
หาศัตรูก่อนอยู่ไหนวะ
โอ้ย โอ้โห โคตรเถื่อนไปแล้ว
นี่ไงนี่ไง เก็บไปสอง
ถึงแล้วถึงแล้วสตางค์ถึงแล้วอ้าว
โหเชี่ยนี่กองทัพปะเนี่ย ตายห่าเข้าไปข้างในนี่บานแน่ๆชัวร์เลยนี่ไงแม่งสปาวแล้ว
อุ้ย โห ต้องเก็บอะไรไม่ในกล่องเกิง
ไปโกโก้ โอ้โห
โอ้โห
เสียงเปิดช่างเล้าใจ เหมือนอยู่ในเกมผี ค่อยๆนะ
ไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวพี่เบาเสียงก่อน โอเคสตางค์ไปซ้ายเดี๋ยวพี่ไปขวาไอ้เหี้ยตัน ค่ะตกใจหมดเลย
เพลงแม่งโคตรเล้าใจอ่ะตื่นตื่นตื่น
ติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ย เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะไม่น่าติดอ่ะเสียงเรามันกรีกราดเยอะ
อุ้ยอ๋อต้องข้ามทางนู้นอึ๊บปึ๊บ หาไม้จะแตกไหมเนี่ย โอ้ฮึซึบ
โอ้ยโดดมาติดเด็ดเกือบตก <laughs> เฮ้ยข้างในมีอะไรอ่ะ
อุ้ยข้างในน่ากลัวมาก
เฮ้ยพี่จะตายแล้วเนี่ยเลือดเหลือ100
เปลี่ยน
เดียว เฮ้ยพี่ไปทางนี้เว้ย
ใช่ แกต้องนำแล้วไปเลย
100 นัดจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
โอ้โหหาเอ้ย กูมาคนบ้าพลังวะเนี่ย
แลมโบ้ลมเบล <laughs> ไปทางไหนวะ
บนหัวหรือเปล่า
หาทาง
เฮ้ยประตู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 
โกโก้ เฮ้ยตัวประกัน
เออ
เออโดนยิงอีกแล้ว Help me please
โอ้ยแหละ
อยู่ไหนอ่ะ
<laughs> อยู่ในห้อง
อ้าวตัวประกัน
อ๋อคือ นี่กูมาช่วยตัวประกันใช่ไหม
เอ้ยรถมันติดอ่ะเก็บตัวประกันไม่ได้อ่ะ
กูไม่ได้ เอาตายห่าแล้ว
ไอ้เหี้ยมันตายแล้วนี่วะ
ดัน ดัน เอ้า
เอาคนนี้แทน
เขาเก็บไม่ได้เหรอ
เก็บได้คนเดียวไงนี่ไง
เขาตายห่าแล้ว
อีกคนหนึ่งมันไม่ได้อะโดนทับตายห่าไปแล้วไปเลยพี่ โกโก้
ห้องไหนวะ <laughs> ใช่ห้องนี้แน่นะ
ไม่รู้ ทางไหนวะ เดี๋ยวเรามาจากทางนี้ใช่ไหม
นี่ไงบันไดบันได
ไหน
ขึ้นได้ไหมเนี่ย <coughs> เอา
เออน่าใช่แหละ
เออดูทางแล้วมันก็น่าจะเป็นทางลงนะ เฮ้ยใช่เหรอ
ไม่รู้ ถูกปะเนี่ย
<laughs> ไม่น่า
checkpoint เออถูกแล้ว
อ๋อเหรอ
ตรงไปเลยน่ะ
โอ้โห
โอ้โห JEDDOO
ห้องตาย
JEDDOO เยอะยังวะ
โอ้ แม่งเอ้ย
ใจเย็นดิกู100 นัดกูยิงยากไอชิบหาย เฉียวตัวประกันตาย หมดยังอ่ะ
เคลียร์แล้ว
go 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 ออกไปก่อนเลย
มั้ง เออ
ให้เกลียด get in car มาเดี๋ยวขับเอง คันไหนวะ คันนี้เว้ย คันนี้เว้ยพี่ นี่นี่นี่
เออ
นี่ขึ้นมา
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย นี่กูเล่นเกมอะไรเนี่ย GTA เหรอ
<laughs>
โอ้โห
สู้ๆเฮ้ยรถมันเลี้ยวยาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รถมันเลี้ยวยาก
ขับดีดี โอ้โห แม่งเอ้ยโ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 อ้ยดีดีขับดีดีลูกขับดีดี
<laughs> ก็เถื่อนอ๋อ รู้จักโตเกียวดิฟป่ะพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
อุ้ยอ้าว
อ่ะอ่ะ
<laughs> โดนยิงทะลุแบบเลย เฮ้ยมันยิงมาจากตรงไหนเอ้า
อ๋อแล้วนี่กูต้องมาเดินเหรอเนี่ย
มันยิงมาจากตรงไหนวะหาไม่เจอ แม่งยิงมาจากในหมอก
อุ้ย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 
โคตรเก่ง ขึ้นรถแล้ว เอ้าขับไปละเอา <laughs> ขับมาขับขึ้นมาขับขึ้นมา
เฮ้ยมันไม่ขึ้นเอ้ย มาแล้ว ไป
เอา <laughs> ทำตัว
โอ้ย รถไหลรถไหล
เดี๋ยวก่อนรอด้วย
รถไหลรถไหล
มันขึ้นยังไงอะ
อ้าวกดอีกดอี
กดแล้วเนี่ยไม่ติดอะ
เอ้ยมันไหลอ่ะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบินไปก็ได้เอาบินไม่ได้ โอ้
ไปแล้ว
บอทมันโหด
ไอ้เหี้ย โอ้ย
นี่กูต้องวิ่งไปไกลไหม
สรุปรถคันนี้นั่งได้4 คนแต่ขึ้นได้คนเดียวใช่ไหม
แม่ง โคตรโปเตโต้เลย โปเตโต้นี่ทิ้งไว้กลางทางวะถูกปะวะ หรือว่ากูพูดผิดวงวะ
เออ
หน้าแหก
เฮ้ย โอ้นี่กูก็ต้องวิ่งไปใช่ไหม โอ้โห <coughs> มันไกลมากเลยนะ วันนี้ฮอปไปแล้วกัน
อ๋อยกูเบื่อบอท
ให้กูมาช่วยโจรช่วยตำรวจนั่นนี่นู่นแล้วไม่ให้ปืนกูด้วยนะ
เออ
<laughs> ให้ปืนพกมานี่คิดว่าจะสู้ AK ได้ไหม
แล้วตัวประกันกู
สลัด
<laughs> ไปไหนแล้ววะ
มาเคลียร์แล้ว ตัวประกันอยู่ในรถอะส่งไปแล้วนี่
เออเหรอ
มาเรามา <laughs> ขึ้นรถของเรากันเถอะ หาเอ้ย
ต้องวิ่งอีกไกลไหมเนี่ย อ๋อ ไปขึ้นรถต่อ
ขึ้นดิ
ขึ้นไม่ได้อะ เอาได้แล้ว
อ่ะโอ้โอ้โอ้ติดติดอ่ะ ขึ้นไงวะ <laughs> ไปเลย
ก ดตรงพวงมาลัยอ่ะกดตรงพวงมาลัยอ่ะ
กดตรง <laughs> ไปเถอะ <laughs> ตั้งไปเถอะ เอ้าเฮ้ย เอ้าเมื่อกี้ได้แล้วนี่ว่า เอ้าตายห่าแล้วกูบักอยู่บนหลังคารถ
<laughs> ได้ยัง
เดี๋ยวนะ
เออ
เฮ้ย แม่งเอ้ย
เหนื่อย
มึงเลิกทำระบบรถเลยนะเคาน์เตอร์สไตล์
เหนื่อยจริงๆเออเหนื่อย กูจะตกเข่าไปเนี่ยเฮ้ย checkpoint แล้วว่ะเฮ้ยโอ้โห
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยโอ้ ลงไงอะเนี่ย
เดี๋ยวเละ กดตัว E ไง ไอ้กูเอาจิบหายแล้วจิบหายแล้ว
อ๋อเอ้า
ให้มันยิงเถอะ
เออให้มันยิง เอสู่ความเบื้องว้าง
เฮ้ยบอทมันยิงเก่งว่ะ
อ๋อให้บอทมันยิงสตังค์ใช่ไหมไอ้บ้า
เออแพ้บอท
ไม่ได้แล้วนะแพ้บอทเนี่ย
บอทโคตรเชี่ยวชาญ อันนี้เป็นจุดฮอปะเนี่ย checkpoint แล้ว
เอ้าแค่เนี้ย
เออเจอแล้ว
โอ้
จบเกมเย่ เราเล่นไปเยอะอยู่นะ
เดี๋ยวนะ ที่มันยังไม่ยอมจบให้เรานี่เพราะเราต้องช่วยสองคนเลย <laughs> อีกคนนึงโดนรถทับตายอ่ะ
เออว่ะ ที่วางตัวประกันเออว่ะ
เออ
<laughs>
แล้วเราไม่ได้ฆ่าตัวประกันด้วยนะ
เออรถแม่งหล่นลงมาทับเฉยเลย โอเคเราวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับแบบอะไรก็ไม่รู้ฮะ ก็สนุกดีเพลินๆนะครับผม
เพลิน
โอเคไว้คลิปหน้า
ใช้เวลาไป 13 นาทีโอ้โห
เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็
ตัดต่อออกมาครึ่งชั่วโมง
ใช่ ว่าเป็นชั่วโมงอะ <laughs>
<laughs>
เอ๊ะสำหรับคลิปหน้ามีอะไรติดตามกันต่อขอติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนลาทุกคนครับจุ๊บๆอย่าลืมวิดีเจบ๊ายบาย